Audio Jungle.
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
นั่งลงครับ อ่ะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนนะครับในเรื่องของอะไรเอ่ย
การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยม
โอเคนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วในเรื่องของการแปลงทศนิยมจากเศษส่วนนะครับ วันนี้นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะครับ ก็คือ1นะครับนักเรียนจะต้องอธิบายนะครับ การเขียนเศษส่วนนะที่มันมีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 ได้ นะในรูปเศษส่วนได้นะครับนักเรียนต้องอธิบายได้นะ ต่อมา2คือนักเรียนจะต้องเขียนเศษส่วน นะ ที่มีตัวประกอบเป็น 10 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยมได้นะครับอ่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเรามาทบทวนความรู้นะครับ ในเรื่องของการแปลงตัวส่วนก่อนนะครับอ่ะดูตัวอย่างที่1ครูทีนะครับต้องการให้นักเรียนแปลงตัวส่วนที่ครูทีกำหนดให้นะครับ อันนี้คือเศษส่วนอะไร
เศษส่วน4 ส่วน 5ค่ะ
เศษ4ส่วน5ครูทีต้องการให้นักเรียนแปลงตัวส่วนจากเลข5เป็นเลข
15
15ทำไงครับใครตอบได้
เอา5ไปคูณ3ค่ะ
เราจะต้องหาตัวเลขตัวหนึ่ง มาคูณกับเศษส่วนตัวนี้เพื่อให้5เปลี่ยนเป็น15นั่นก็คือแม่
3ค่ะ
3หรือเลข3นั่นเองเนาะอ่ะเวลาคูณนะครับ เราก็คูณยังไง เอามาคูณช่องเดียวไหม ไม่เราต้องคูณทั้ง
2ครับ
เราต้องคูณทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ ทั้งเศษแล้วก็ส่วน ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาคูณคูณยังไงครับ ก็คือบนคูณบน
ล่างคูณล่างค่ะ
คำตอบที่ได้เป็นเศษ
เศษ 4 2
ส่วน 15นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการแปลงตัวส่วนที่เราเคยเรียนมาแล้ว ทีนี้เรามาเข้าสู่ ความรู้ใหม่ในวันนี้นะครับ ที่เรายังไม่เคยเรียนมาก่อน นะอ่ะ ครูมีคำถามครับเป็นบัตรคำถาม นะ บัตรคำถามของครูที่ถามว่า เศษ6ส่วน10เขียนในรูปทศนิยมได้เท่าไหร่เอ่ย
0.6ค่ะ
0.6 ทำไมถึงเป็น 0.6 เพราะว่าอะไรเอ่ย
ว่า
เพราะว่ามีศูนย์หนึ่งตัว
เพราะว่าตัวส่วนเป็น10มี0 1ตัว เวลาเราแปลงเป็นทศนิยมก็จะต้องทำเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่งค่ะ
1 ตำแหน่งนะครับ เก่งมากต่อมาคำถามข้อที่2เศษ37ส่วน100เขียนในรูปทศนิยมได้เท่าใดครับ
0.37 ครับ 37 ค่ะ
0.37 หรือ 37
37
บางคนลืมนะครับครูทีบอกว่าไง ถ้าตัวเลขหลังจุดทศนิยม เราจะอ่านเป็นเลขโดดตัวเดียว ไม่มีหลัก ไม่มีค่าประจำหลักของมัน ถ้า 37 เราก็จะอ่านว่า 37 0.37 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
37
ข้อนี้ทำไมถึงมีเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเพราะว่าอะไร
มีศูนย์สองตัวค่ะ
0 2 ตัว
เพราะว่า 100 มี0 2ตัว เราเลยต้องทำเป็นทศนิยม
สองตำแหน่ง
2 ตำแหน่ง ให้นักเรียนสังเกตครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพัน นักเรียนสามารถแปลงเป็นทศนิยมได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้คำถามของครูทีครับ ถ้าสมมติตัวส่วนที่ครูทีกำหนดให้เนี่ย ตัวส่วนตัวส่วนตัวส่วนเหล่านี้มันไม่ใช่เลข10เลขร้อยเลขพัน นักเรียนคิดว่าเราจะทำยังไงดี
หาตัวคูณที่ได้10
เอาไปคูณครับ
100 หรือ 1,000 ค่ะ
1,000 ครับ
ครูทีมีตัวอย่างปั๊บอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง เศษ4ส่วน5เขียนในรูปทศนิยมได้อย่างไร นักเรียนมองปุ๊บตอบได้เลยไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย เพราะอะไร
เพราะว่าไม่ใช่
เพราะอะไรครับ
ส่วนมันไม่ใช่
ไม่ใช่ 10
10
ส่วนมันไม่ใช่10มีใครรู้ไหมว่าตอบเท่าไหร่ เผื่อบางคนอัจฉริยะเก่ง
ตอบ8 ส่วน 10 ครับ
ส่วน 10 ค่ะ
ตอบเศษ
8 เศษ 8 ส่วน 10 ครับ
เศษ 8 ส่วน 10 ค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
เอา
เอา
4 เอา
5 ไปคูณ 2
5 ไปคูณ 2 และ
อ๋อ คือหนูใช้ความรู้ในเรื่องของการแปลงตัวส่วนใช่ไหม
ครับ
โอเคดีมากนะครับ ส่วนคนที่ไม่รู้ไม่ต้องงง เดี๋ยวครูที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องความรู้ใหม่กันก่อน นั่นก็คือการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบ ย้ำว่าเป็นตัวประกอบนะ ไม่ใช่ตัวส่วน 10 100 1,000 นะครับ แต่เป็นตัวประกอบที่เป็นตัวประกอบของ 10 100 และ 1,000 นะครับ ในรูปทศนิยม ก่อนอื่นเราต้องรู้จักตัวประกอบก่อนนะครับว่าคืออะไรและมีตัวไหนบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวประกอบของ 10 ก่อนนะครับดูตัวประกอบของ 10 คืออะไรครับ
1 2 5
ไม่ใช่ความหมาย ตัวประกอบของ 10 คือจำนวนที่ทำไม
จำนวนที่หารได้10ได้ลงตัว
คือจำนวนที่หาร 10 ได้ลงตัว เช่นอะไรบ้างที่เขียนมาให้แล้วนะครับ เช่น
หนึ่ง
1 1 หาร 10 ได้ไหม
ได้
ได้
ค่ะ
2 หาร 10 ได้ไหม
ได้
ได้
ค่ะ
5
ได้ค่ะ
10 ได้
ได้ค่ะ
คำว่าหารลงตัวหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าเราตั้งหารยาวปุ๊บและเอาเลขเหล่านี้มาหาร 10 มันจะไม่เหลือเศษ เขาเรียกว่าหารลงตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวแค่นี้ที่เป็นตัวประกอบของ 10 นะครับ ดังนั้นต่อมา ตัวประกอบของ 100 บ้างลองทายสิตัวประกอบของ 100 คืออะไร
ห้า
คื
20
อความหมาย
ความหมายคือ
เป็นจำนวนที่ทำไม หาร
หารได้ 100 แบบลงตัวครับ
ได้ 100
จำนวนที่
หารได้
หาร
100แบบลงตัวครับ
จำนวนที่หาร 100 ได้ลงตัว
ลงตัวค่ะ
มีอะไรบ้างครับ มี
หนึ่ง
1
สอง สี่ ห้า 10 20 25 50 100
ก็จะมีตัวเลขทั้งหมดตามนี้เลยที่หาร 100 ลงตัว ทีนี้ตัวสุดท้ายตัวประกอบของ 1,000 นะครับ ตัวประกอบของ 1,000 แน่นอนครับ มันก็ต้องเป็นจำนวนที่ทำไม หาร
ลงตัว
อะไรลงตัว
หาร1,000ครับ
ก็ต้องเป็นจำนวนที่หาร 1,000 ได้ลงตัวนั่นเอง ซึ่งมีเยอะมากเลยนะครับครูทีขอไม่พูดเนาะก็ตามที่นักเรียนเห็นเลยนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอตัวประกอบเหล่านี้เป็นตัวส่วน นักเรียนจะสามารถใช้วิธีที่ครูทีจะสอนในวันนี้ทำได้นะครับ ดูตัวอย่างการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 นะครับ มาดูตัวอย่างที่ 1 กัน ตัวอย่างที่ครูทียกให้คือตัวอย่างอะไรครับเศษ
เศษ4ส่วน5ค่ะ
เศษ4ส่วน5เขียนในรูปทศนิยมได้อย่างไรจำได้ไหม5เป็นตัวประกอบของ 10ไหมครับ
เป็นครับ
เป็นนะย้อนกลับไปนิดนึง เป็นไหมเอ่ย ปึ๊บเป็นไหมครับ
เป
เป็น
็นครับ
เมื่อ5เป็นตัวประกอบของ 10 จะสามารถใช้เทคนิคที่ครูดีจะสอนวันนี้ได้นะครับ นั่นก็คืออะไรนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า 5 เป็นตัวประกอบของ 10 หรือก็คือ 5 หาร 10 ลงตัว ดังนั้นนะครับ เราก็จะสามารถแปลงจาก 5 ให้เป็น 10 ได้ ถ้ามันไม่ใช่ตัวประกอบของ 10 มันจะไม่สามารถแปลงเป็น 10 ได้ เช่นเลข 3 3 ไม่ใช่ตัวประกอบของ 10 จริงไหม จริง ใช่ไหมครับ ที่ครูดีเปิดให้มีแค่ 4 ตัวก็คือ 1 2 5 แล้วก็ 10 3 ไม่ใช่ ถ้าตรงนี้เป็นเลข 3 มันแปลงเป็น 10 ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
3 คูณอะไรเป็น 10 มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ถูกไหมดังนั้นเมื่อ 5 เป็นตัวประกอบของ 10 5 เลยแปลงเป็น 10 ได้ หน้าที่ของนักเรียนคืออะไรครับ หาตัวเลขที่เอามาคูณกับ 5 แล้วได้ 10 5 คูณอะไรเป็น 10
52ครับ
5 คูณ 2 แล้วเป็น 10 ดังนั้นเราเลยเอา 2 ไปคูณทำไมครับ
สองไปคูณ
เอาไปคูณทั้งตัวเศษแล้วก็ตัว
ส่วน
ส่วน คูณทั้งคู่นะครับ ได้คำตอบออกมาเป็นเศษอะไร
เศษ8ส่วน10ครับ
เศษ8ส่วน10ทีนี้พอเราเห็นเป็นส่วน10ปุ๊บเราตอบได้เลยไหม
ได้
เราตอบได้เลยดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ
0.8
0.8 ครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อย มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เศษ12ส่วน25แน่นอนครับ25มันหารอะไรลงตัว
หาร100ลงตัว
25หาร100ลงตัวแสดงว่า25เป็นตัวประกอบของ
100
100นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า25สามารถแปลงให้เป็น100ได้25คูณอะไรเป็น100ครับ
4
25คูณ
4ค่ะ
4เรา4ไปทำอะไร เอาไป คูณทั้งเศษแล้วก็ส่วน เพื่อแปลงให้25เป็น100พอคูณออกมาเสร็จปุ๊บกลายเป็น เศษ48
ส่วน100ค่ะ
นี่ถามครับ ทศนิยมที่ได้คือ 0.
0.48
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับอันนี้ช่วงตอบคำถามใครมีคำถามตรงไหนสงสัยถามได้เลยมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีถ้าไม่มีเราก็จะเข้าสู่ช่วง Mystery Box นะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำกิจกรรม Mystery Box แป๊บนึงปรบมือให้เพื่อนที่ออกมาหน่อย เลือกกล่องไหนเอ่ยเอาไปยุ่งกันก่อน
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ชุบ
เลือกเบอร์3ครับ
พร้อม 1 2ฮึบ โอเคปรบมือให้กับปั๊บหน่อย เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยแนะนำตัวหันไปหาเพื่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัชพงศ์สว่างสาลี โจทย์ที่ผมได้คือเศษ35ส่วน125
เศษ35ส่วน125นะครับปั๊บใช้เลขอะไรคูณเอ่ย
เลข8ครับ
ทำไมถึงใช้เลข8ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
125เป็นส่วนประกอบของ 1,000 ครับ
เพราะว่า125เป็นส่วนประกอบของ 1,000 เลยใช้8คูณเพื่อให้เป็นเลข
1,000
1,000 พอ35ไปคูณ8ได้เท่ากับ
180เป็น280ครับ
280และปั๊บก็เลยแปลงเป็นทศนิยมได้
0.280 ครับ
ถูกไหมครับ
ถูก
ถูกครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับปรบมือให้ปั๊บหน่อย เชิญนั่งที่ครับขออยู่กัน
ยางยิงยาวปากกระเป๋
ข้อไหนครับ
ข้อ 2ค่ะ
ข้อ2เพื่อนเลือกข้อ2ไปแล้วครับ เอามาแล้ว โอเคปิ้ง โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาสตาคำพิบูลได้โจทย์เศษ12ส่วน20ค่ะ
หนูทำยังไงเอ่ย เอาอะไรมาคูณครับ
เอา5มาคูณค่ะ
เอา5มาคูณทำไมหนูถึงต้องแปลเป็น100เพราะว่าอะไร20เกี่ยวอะไรกับ100เอ่ย
20
เป็นอะไรครับ
เป็นส่วนประกอบ
เป็นตัวประกอบของ100ก็เลยเอา5มาคูณเพื่อให้เป็น100เพื่อนคูณออกมาได้เท่าไหร่เอ่ยเศษอะไรครับ เศษ
10
ส่วน100แล้วเพื่อนแปลออกมาเป็น 0.60
ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกไหมครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องปรบมือให้แน่หน่อย เดี๋ยวสรุปความรู้ที่ได้เรียนกันในวันนี้พร้อมกันนะครับเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้
การเขียนเศษส่วนที่ตัวเศษส่วนเป็นจำนวนนับครับ
และตัวส่วนเป็นตัวประกอบของอะไรบ้าง
ของ10 100 1,000ค่ะ
เราจะเขียนไอ้เศษส่วนเหล่านี้ให้เป็นในรูปของ
ทศนิยม
นะครับทำไงบ้างครับอันดับแรกเลยหนึ่งคือ
หาตัวเลข
หาตัวเลขมา
คูณ
อย่างโจทย์ข้อนี้ตัวส่วนเป็น2ก็หาตัวเลขมาคูณเพื่อให้เป็น10เป็น100เป็นพันข้อนี้เราทำเป็นเลขอะไร
10
10ก็คือการหาตัวเลขมาคูณให้ได้เป็น10นะครับทำไมเราถึงรู้ว่า2ทำเป็น10ได้เพราะว่าอะไร
เพราะ
ว่า2เป็นตัวประกอบของ10นั่นเองนะครับเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
นักเรียนทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู